ใช้มอสเฟตเป็นสวิตช์กำหนดจุดทำงานอย่างไร สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องมอสเฟตนะครับ โดยให้มันทำงานเป็นสวิตช์หลังจากดูคลิปนี้จบนะครับ ก็จะสามารถตอบคำถาม 3 ข้อนี้ได้นะครับ แล้วก็มาดูเรื่องกราฟมอสเฟตสัก 3 กราฟนะครับ เพื่อให้ได้เรื่องทฤษฎีนะครับ จะได้เข้าใจการทำงานของมอสเฟตมากขึ้นนะครับ เรามาเริ่มต้นด้วย การทดลองเลยนะครับ นี่ใช้มอสเฟตเป็นสวิตช์นะครับ เรามาวัดกระแสดูว่า กระแสจะไหลกี่มิลลิแอมนะครับพัดลมตัวนี้เป็นพัดลมไฟ DC นะครับ 12 โวลต์ 0.15 แอมป์นะครับ แต่เนื่องจากว่าเราไปใช้งานกับไฟ 9 โวลต์นะครับ speed มันจะไม่เต็มร้อยนะครับพัดลม 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์ก็หมุนนะครับ 9 โวลต์ก็หมุน 6 โวลต์ก็หมุนนะครับ แต่ว่า มันจะทำงานเต็มที่เต็ม speed ที่ 12 โวลต์นะครับ ถ้าเราไปใช้ที่ 9 โวลต์ก็หมุนนะครับ แต่ว่า speed มันจะ drop ลงนะครับ เรามาเริ่มเลยนะครับ นี่นะครับ กระแสได้ประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณ 80 มิลลิแอมป์นะครับ ผมเอาพัดลมตัวนี้นะครับ ต่อตรงๆกับ ฐาน 9 โวลต์นี่นะครับ ก็ได้กระแสประมาณนี้เหมือนกันนะครับ แต่ในกรณีนี้ เราจะใช้มอสเฟตเป็นสวิตช์นะครับ เพื่อเรียนรู้การทำงานของมอสเฟตว่า จะกำหนดจุดทำงานอย่างไรนะครับ มอสเฟตที่ใช้ในการทดลองเป็น TO92 นะครับ TO ก็คือ Transistor Outline ตัวถัง 92 นะครับ ทนกระแสได้ระดับมิลลิแอมนะครับ 500 มิลลิแอมสบายๆนะครับ งานตัวนี้ ถ้าเป็น TO 220 นะครับ ตัวถังแบบนี้มันจะใหญ่ไปนะครับ มันจะ เกินงานของเราไปนะครับ จึงใช้แค่ตัวถัง TO 92 วงจรนี้มีที่มาอย่างไร นะครับ เมื่อกี้ที่เราได้ทดลองแล้วนะครับ พัดลมจะอยู่ตรงนี้นะครับ มอสเฟตอยู่ตรงนี้นะครับ มันมีที่มาอย่างไรนะครับ จุดทำงานของมอสเฟตมี 3 จุดนะครับ เรามาดูรูปกราฟนี้นะครับ นี่นะครับ แกนแนวตั้งนี่คือแกนกระแส ID นะครับ แกนแนวนอนนี้ก็คือแกนกระแส แรงดันระหว่างขา D และขา S นะครับ VDS นะครับ จุดทำงานจุดแรกนะครับ นี่นะครับที่ไฮไลท์สีแดงนี่นะครับ เรียกว่าจุด cut off นะครับ ก็คือจุดที่ทำมอสเฟตหยุดทำงานนะครับ หรือมันไม่นำกระแส ID เท่ากับ0นะครับ นี่นะครับ จุดทำงานจุดที่2ของมอสเฟตก็คือตรงนี้นะครับ ดูตรงสีเขียวนะครับ นี่นะครับ เรียกว่า ย่านโอมิกนะครับ OHMIC แปลว่ามีลักษณะเป็นไปตามกฎของโอห์มนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ จุดสีเขียวนี้ หมายความว่า กระแสแรงดันนะครับ และความต้านทานมีความสัมพันธ์ เป็นไปตามกฎของโอห์มก็คือเราเพิ่มแรงดัน VDS นะครับ ก็จะทำให้กระแสเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ มันมีความสัมพันธ์ เป็นไปตามกฎของโอห์มนั่นเองนะครับ เมื่อเราลด ค่าความต้านทานนะครับ ก็จะทำให้กระแสมากขึ้นนะครับ จึงเรียกว่าย่านโอมิกนะครับ ตรงสีเขียวนะครับ ตรงจุดนี้เป็นจุดที่มีการสูญเสียนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะ ไม่ได้นำไปใช้งานนะครับ ตรงจุดสีเขียวนี้ ทีนี้เรามาดูจุดที่3นะครับ จุดที่เป็นสีเหลืองๆนี่นะครับ เรียกว่าย่านอิ่มตัวนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ มีการสูญเสียต่ำนะครับ เนื่องจากว่า ค่า RDS on นะครับ มันจะต่ำมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกราฟ RDS on ต่อไปนะครับ ถ้าเราต้องการให้ MOSFET ทำงานเป็นสวิตช์ off นะครับ คือรูปนี้นะครับ ก็กำหนดจุดทำงานให้ มันทำงานตรงจุด cut off ตรงนี้นะครับ โดยให้ แรงดันที่ขาเกตเท่ากับ0นะครับ โดยให้แรงดันที่ขาเกตเท่ากับ0หรือ น้อยกว่าแรงดันขั้นต่ำนะครับ น้อยกว่าแรงดัน threshold นั่นเองนะครับ นี่นะครับ มันก็จะอยู่ตรงจุดสีแดงไม่มีกระแส ID ไหลพัดลมหยุดหมุนนั่นเองนะครับ ทีนี้เราต้องการให้ MOSFET ทำงานเป็นสวิตช์ on นะครับ ก็คือลักษณะเหมือนสวิตช์หน้าสัมผัสต่อถึงกันนะครับ เราก็กำหนดให้มันทำงานนะครับ ตรงจุดสีเหลืองก็คือ ให้แรงดันนะครับที่ขาเกตมากกว่าแรงดัน threshold แรงดัน threshold ก็คือแรงดันขั้นต่ำนะครับ ที่ทำให้ MOSFET ทำงานนำกระแส on นะครับนี่นะครับ ตรงจุดสีแดงนะครับก็คือแรงดันที่ขาเกตมันยังไม่ถึงนะครับ MOSFET จึงยังไม่ทำงาน ขยับขึ้นมานะครับ MOSFET ก็จะทำงานนะครับ นำกระแสได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ขยับขึ้นมาอีก ก็จะนำกระแสได้มากขึ้นนะครับ ขยับขึ้นมาอีกก็จะนำกระแสได้มากขึ้น ทีนี้เรามาดูการนำไปใช้งานจริงนะครับ โดยการกำหนดลงบนกราฟนะครับ ตัวอย่างการคำนวณนะครับ เราเลือก MOSFET เบอร์ BF 170นะครับ เพราะว่า พัดลมที่เราจะนำไปต่อเมื่อกี้นี้นะครับ มันนำกระแสตามป้ายได้สูงสุดแค่ 0.15 แอมป์นะครับ เมื่อนำไปต่อจริงๆกับ 9 โวลต์มันแค่ประมาณ 80 มิลลิแอมป์เองนะครับ เราก็เขียนกราฟนะครับ MOSFET เบอร์นี้นำกระแสสูงสุดนะครับ ทนกระแสสูงสุดได้ 0.5 แอมป์หรือ 500 มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับ นี่นะครับ เรากำหนดสเกลลงไปนะครับ ทีนี้ จุดที่เราจะนำไปใช้งานนะครับ มันแค่ 0.15 แอมป์นะครับ หรือ 150 มิลลิแอมป์เองนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ นี่เราก็ลากมา จากแกนนี้นะครับ ตัดลงมาหาแกน VGS นะครับ ก็คือตัดหา แรงดันที่ขาเกตว่า ต้องใช้แรงดันที่ขาเกตกี่โวลต์นะครับ จึงจะทำให้มีกระแสไหล 0.15 แอมป์นะครับ เพื่อขับพัดลมของเรานะครับ อันนี้เราต้องใช้ สมการในการคำนวณนะครับนี่เรารู้คร่าวๆแล้วว่าจุดนี้ที่เราจะนำไปใช้งาน มันนำกระแสสูงสุด 0.5 แต่เราจะนำไปใช้งานจริงแค่ 0.15 นะครับ ต้องหาแรงดันที่ขาเกตเท่าไหร่นะครับ จากกราฟนี้ อธิบายการทำงานของ MOSFET เพิ่มเติมนะครับ นี่นะครับ จากตรงนี้นะครับคือ0นะครับ 1 โวลต์นี้ MOSFET ยังไม่ทำงานนะครับ มันจะทำงานที่ 2 โวลต์ขึ้นไปนะครับ ที่ 2 โวลต์ขึ้นไปนี้จึงเรียกว่า แรงดัน threshold นะครับ คือแรงดัน ขั้นต่ำที่ทำให้ MOSFET นำกระแสนะครับ ค่านี้มันจะอยู่ใน Data Sheet ของเบอร์นั้นๆนะครับวันนี้เรามาดูค่าใน Data Sheet เพื่อนำไปคำนวณหาค่า ID แรงดันที่ขาเกต VGS นะครับ แล้วก็หาค่า K นะครับ มันอยู่ใน Data Sheet หมดแล้วนะครับ นี่นะครับ เรามาดู Data Sheet ของมันนะครับนี่นำกระแส ID ได้ 500 มิลลิแอมหรือ 0.5 แอมป์นะครับ ทนแรงดันระหว่างขา D และขา S สูงสุดได้ 60 โวลต์นะครับ นี่นะครับ VGS วงเล็บ TH หรือบางที่ก็เขียนแค่ VT นะครับ หรือ VTH นะครับ เพื่อให้ เขียนให้มันสั้นๆ นั่นเองนะครับ จะได้ไม่เขียนยาวนะครับ แรงดันขั้นต่ำที่ทำให้ MOSFET เริ่มนำกระแสก็คือ ค่าทั่วไปนะครับ ให้ใช้ 2.1 โวลต์นะครับ แต่จริงๆมันเริ่มที่ 0.8 โวลต์นะครับ แต่เราไม่ใช้เพราะว่ามันยังไม่แน่นอนนะครับ ค่าที่มันชัวร์นะครับก็คือ 2.1 โวลต์ขึ้นไปนะครับ ที่เขาแนะนำนะครับนี่ค่าสูงสุดถึง 3 โวลต์นะครับ แต่เราจะใช้ 2.1 โวลต์ในการคำนวณนะครับ นี่ RDS on นะครับ ขณะที่มันนำกระแสได้เต็มที่นะครับ จะมีความต้านทานภายในนะครับ ตรงขา D และขา S ต่ำนะครับนี่นะครับ เรียกว่า RDS on ตรงค่า RDS on นี่จะนำไปคำนวณหาค่า K นะครับนี่ ค่าต่างๆที่เราสนใจและต้องการนะครับ มันอยู่ใน Data Sheet หมดแล้ว ส่วนที่ไฮไลท์สีเหลืองนี่นะครับ จะเป็นการนำ MOSFET ไปใช้งานที่ระดับสูงและซับซ้อนขึ้นไปนะครับ เป็นการใช้งานกับความถี่สูง switching นะครับ เราต้องนำค่า C นะครับ เห็นไหมครับ มีค่า C มีค่า Time on นะครับ time off นะครับ เวลา on เวลา off นะครับ ต้องไปขับขา gate ให้ รูปคลื่นมันถูกต้องนะครับ ถ้าเราขับรูปคลื่นไม่ถูกต้องนี่ MOSFET จะไม่ทำงานนะครับ หรือทำงานเพี้ยนนะครับ เดี๋ยวมาดูรูปกราฟนะครับ เพื่อ ใช้ทำความเข้าใจนิดนึงนะครับเผื่อใครจะนำไปต่อยอดนะครับนี่นะครับเห็นไหม เรียกว่า gate chart นะครับ gate drive ของ MOSFET หรือ IGBT นะครับต้องคำนวณหาค่า on ค่า off นะครับรูปคลื่นให้มันขับให้มันถูกต้องนะครับ มันจึงจะทำงานนะครับ อันนี้ ในตัวอย่างนี้เรานำไปใช้งานแค่การทำงานเป็นสวิตช์ on สวิตช์ off นะครับ จึง เป็นการทำงานพื้นฐานจึงไม่ซับซ้อนมากนะครับ อันนี้ มาดูต่อนะครับ นี่นะครับหาค่า K นะครับ ก็นำค่าจาก RDS on นะครับที่อยู่ในนี่นะครับ ใส่แทนค่าลงไปกดเครื่องคิดเลขนะครับ ได้สุดท้ายค่า K เท่ากับ 3.2 มิลลิแอมนะครับนี่ แทนค่าลงไปในสูตรนะครับ ว่าต้องใช้แรงดันขา gate กี่โวลต์นะครับ โดยใช้สูตรนี้นะครับ ID ที่เราต้องการใช้ก็คือ 0.15 มิลลิแอมนั่นเองนะครับ มิลลิแอมก็คือหน่วยคูณ 10 ยกกำลังลบ3นั่นเองนะครับ หมายถึงมิลลิแอมนะครับ แทนค่าลงไปสูตร แรงดัน threshold ใน Data Sheet เมื่อกี้นั่นคือ 2.1 นะครับ กดเครื่องคิดเลขออกไป สุดท้ายแล้วมันได้ 2.168 โวลต์นะครับ แรงดันที่ gate หรือประมาณ 2.2 โวลต์นะครับ แต่เนื่องจากว่านะครับมันมีเหตุผลนะครับ 2.2 โวลต์นี่นะครับ มันอยู่ตรงนี้เองนะครับ มันเป็นแรงดันที่ ต่ำเกินไปนะครับ แรงดันขั้นต่ำนะครับ ที่ทำให้ MOSFET นำกระแสได้ดีนะครับ on เต็มที่นะครับ ต้อง 3 โวลต์ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น 2.2 โวลต์เราจึงไม่ใช้นะครับ มาดูกราฟเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเราใช้ 2.2 โวลต์เมื่อกี้นี้นะครับ จากการคำนวณนะครับ ลากขึ้นไปนะครับ มันก็จะอยู่ใกล้ แรงดัน pin off นะครับ ก็คืออยู่ใกล้ย่านสีเขียวนะครับ เกินไปนะครับ ซึ่งเป็น ย่านสีเขียวนี่เป็นย่านโอมิกนะครับ เป็นย่านที่มีการสูญเสียสูงนะครับนี่ เราลากขึ้นไปนะครับ ลองงอหัวเข่าขึ้นมานะครับ อยู่ตรงโค้งหัวเข่านั่นแหละครับนี่นะครับ มันเป็นจุดที่อยู่ใกล้โค้งหัวเข่าเกินไปนะครับ ย่านโอมิกเป็นจุดที่มีการสูญเสียสูงเพื่อหลีกเลี่ยงจุดนี้นะครับ เราต้องใช้แรงดัน ที่ขับขา gate นะครับ อาจจะเป็น 4 โวลต์ 5 โวลต์ขึ้นไปนะครับ มันก็จะเลยย่านสีเขียวมาหาย่านสีเหลืองเป็นย่านที่อิ่มตัวนะครับ RDS on นะครับ ก็จะต่ำที่สุดนะครับ มันนำกระแสได้เต็มที่นะครับ นั่นเอง เรามาดูกราฟของ RDS on นะครับ เพื่อทำความเข้าใจนะครับ นี่กราฟของ RDS on นะครับ เห็นไหมครับนี่แกนแนวตั้งเนี่ยนะครับ คือแกนโอห์มนะครับ หน่วยเป็นมิลลิโอห์มนะครับ หรือหน่วยเป็นโอห์มก็ได้นะครับ แล้วแต่เบอร์นะครับ นี่นะครับ นี่แรงดันขาเกต แนวนอนคือแรงดันขาเกต ช่วงที่มันเริ่มทำงานนะครับ on นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ ดูกราฟตรงนี้นะครับ นี่สูงเลยนะครับ ตรงเนี้ย จุดที่สีเขียวเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ย่านโอมิกมีนะครับ เป็นการสูญเสียสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องนี่นะครับทำให้มันต่ำต่ำต่ำลงนะครับ นำกระแสเต็มที่นะครับ ย่าน on เต็มที่อิ่มตัวนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย กราฟ RDS on การสูญเสียมันจะลดลงนะครับ ถ้าเราใช้แรงดันที่ขาเกตมากขึ้น นี่นะครับ คือกราฟของ RDS on นะครับ อันนี้แกนแนวตั้งเป็นค่า RDS นะครับ นี่เป็นแรงดันขาเกตนะครับ